เดินมานี่ เรากำลังจะไปผาซ่อนแก้วกันในวันฝนตกโอ้โห
เต็มเลย
ขนาดฝนตก คนยังเยอะอะเอ้า คิดเอา 30 บาท ฝนตกนะเนี่ย มีที่จอดรถเลย ตอนนี้เรามาที่วัดผาซ่อนแก้วแล้วนะคะ วันนี้ฝนตก เดี๋ยวเราก็กางร่มมาเที่ยว ดูบรรยากาศฝนตก วัดผาซ่อนแก้ว ก็ยังมีคนมาเที่ยวอยู่นะฝนตก ขนาดเราก็ยังมาเลย ไหนๆเราก็มาแล้วก็ต้องมาเที่ยว นะค่อยๆเดินไป ชมบรรยากาศผาซ่อนแก้ววันฝนตกพายุเข้านะคะ วันที่31 สิงหา เรามาเที่ยววัดผาซ่อนแก้วในวันที่ พายุเข้านี่นะคะ วัดผาซ่อนแก้ววันนี้ตอนนี้ฝนตก อย่างเยอะ ฝนตกเยอะมาก อ๋อ ตรงนี้ห้ามบินโดรนห้ามสูบบุหรี่ นี่ เราถึงวัดผาซ่อนแก้วแล้ว นี่นะคะ เราก็จะเข้ามาชม วัดผาซ่อนแก้วในวันฝนตก มีรถตู้เข้ามาด้วย หลังคาโอ้ เห็นหมอกมืด มืดไปหมดเลย นี่นะคะ เดี๋ยวเราก็จะถ่ายวิวผาซ่อนแก้วในวันฝนตก อากาศก็เย็นสบายสวย เหมือนเดิมบรรยากาศดีมาก วันนี้คือสวยเลยแหละ รอรถไปก่อน สวยงามวัดผาซ่อนแก้ว เดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูข้างในนะคะ หมอกดูหมอกเลย หมอกลอย ต้นหมอก หมอกงามยามเช้า วัดผาซ่อนแก้ว เหมือนพม่าเขาก็นิยมมาเนาะ เห็นไหมนะ น่าจะเป็นสาวพม่า สวยบรรยากาศดีมาก รถก็ยังคึกคักอยู่นะ วันนี้วันอาทิตย์เนาะ เนี่ยเดี๋ยวเราไป ที่ พระพุทธเจ้าห้าพระองค์ก่อนตรงนี้เนาะ ไปไหว้ก่อนผู้คนเยอะ ขนาดวันหยุดนะ เราต้องถอดรองเท้าก่อนเข้าไป นี่มากันเพียบ ถอดรองเท้าแล้วก็เดิน เข้าไป สวย มีให้
สะดวกแบบไหนคะมี100กับ60 บาทไม่มีให้เช่านานแล้วนะ
อ๋อ อ๋อ ได้ค่ะ ถ้างั้นเดี๋ยวไปเอาเปลี่ยนกางเกงก็ได้ค่ะ เดี๋ยวสองที่เลยใช่ไหมคะ เดี๋ยวหนูไปเปลี่ยนกางเกงแบบ ต้องไปเปลี่ยนกางเกงกัน อ๋อ ต้องใส่ผ้าถุง ต้องไปเปลี่ยนกางเกงก่อน เราไม่ได้เตรียมมาเดี๋ยวไปเปลี่ยนกางเกงแป๊บนึงนะคะ แล้วเรามาใหม่ เดี๋ยวเราเปลี่ยนกางเกงมาแล้วนะคะ เรามาถอดรองเท้า ตรงนี้ วันนี้มันไม่ร้อนเท้าก็เลยไม่ต้องใส่รองเท้าก็ได้นะ เรากำลังจะเข้าไปเที่ยว วัดผาซ่อนแก้วระวังฝนตก
ไปถอดรองเท้าลูกไป
นี่นะคะ เขาก็จะมีทางเข้าทางออก อารมณ์เหมือนมาเที่ยวต่างชาติเลยนะเนี่ย เนี่ยสวยมากเลยวันนี้พายุเข้านะ ขนาดมีพายุเข้านะเนี่ย31เนี่ย คนยังเยอะ มาเยอะจริงๆ อารมณ์เหมือนอยู่ต่างประเทศเลย สวย สวยงามมากเลย แล้วดูคนมาเที่ยว สวยงามแต่งชุดกันแบบ แต่ระวังลื่นนะคะเนี่ยฝนตกระวังลื่นนะคะ <laughs> สวยมากเลยบรรยากาศ เดี๋ยวไปเดินดูวิวเนาะ เนี่ยวัดพระธาตุผาซ่อนแก้ว อันนี้พระพุทธเจ้าห้าพระองค์ เดี๋ยวเราชมบรรยากาศกันนะคะยามเช้า นี่คือยังเช้าอยู่นะคะเนี่ย สวย อารมณ์เหมือนมาเที่ยวต่างชาติเลย นี่นะคะ เขาก็แต่งตัวกันอย่างสวยงามดูวิวนะคะ วิวตอน พายุเข้าฝนตกนี่นะคะ โอ้โห สวยงาม สวยงามมากเลยดูมีหม่อมมีหมอก อ๋อมุมนี้ ดูสวย นี่นะคะ ดูวิวค่ะ โอ้โห หมอกทั้งนั้นแหละ ดูสิ แล้วดูคนไม่ซาเลย เดี๋ยวเราขึ้นด้านบนไปดูวิวด้านบนนะคะ คนเยอะจริงๆ นี่นะคะ เขาก็ไม่ถือร่มกันนะมีเราถือร่มอยู่คนเดียว เดี๋ยวเราไปดูวิวด้านบน นี่ ไปเดินดูวิว คนเยอะ นี่นะคะบรรยากาศ โอ้ ดูวิวค่ะ สวยงาม นี่นะคะวิว เดี๋ยวจะขึ้นไปอีกหนึ่งชั้น นี่บรรยากาศ โอ้โห สวย เราขึ้นไปไหว้ด้านบนนะคะ ดูที่เดิมตรงนั้นก็จะเป็นเจดีย์เดิม ที่แรกเลยที่มีนะคะตรงนู้น อันนี้ที่ใหม่ที่สร้าง โอ้โห นักท่องเที่ยว พายุเข้าก็ยังมี สวยงามมาก สวยดูสิ วิวสวยมาก งาม สวยงามเลยจ้ะ เดี๋ยวเราไป โอ้ ลมลมลม ขอโทษค่ะ นี่นะคะ สวยอ่ะ เราจะเข้าไปไหว้ข้างในนะคะ คนไปกันเยอะเลย ขอร่มก่อน ไปไหว้ข้างในกัน
แต่ว่าให้เดิน ไปเดินอธิษฐานวนแล้วสามรอบนะวนสามรอบแล้วก็ไปนั่งถ่ายรูปใหม่เอามาคนที่ขึ้นมาใหม่มารับพระไตรไปคนละชุดด้วยคุณพ่อก็ถือไว้หนึ่งชุดนะ
เข้าทางนี้
พระไตรฟรีลูกเดินสามรอบไปอธิษฐานวนสามรอบ สาธุลูกสวยแล้วนะไปเดินของไปยกฉัตรด้วยไปยกหรือยังหลีกซ้ายใส่ขวายกฉัตรหรือยัง
สวยงาม
ยกฉัตรมงคลหรือยังได้
เดี๋ยวเราขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ
ลูกลงไปลูก
ขอไหว้พระแป๊บนึง